ก็จะเป็นน้ำส้มแก้วหนึ่งน้ำเปล่าแก้วนึงกาแฟแก้วหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นโยเกิร์ตถ้่วยนึงนะคะนมปังสองตอนแล้วก็เทศแล้วก็ชีสแล้วก็ไข่ปลาคาเวียนะคะแล้วก็ไข่หน่อยหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะมากินกันค่ะอาหารเช้าเมลล่าหลังจากาสต์นะคะอ้อ้อออออแขนเสื้อก็เอา กินอะไรฟมงทุลักทุเลเชีดแนมะ่โบก,กินถิงโบก,กินนะคะเชีดกินไข่เรจ,จะบอกไข่ก่อนทุลักทุเลพอสมควรละงานีน้กินไข่หลัเป็นหอดเอ็นไงสักษา พญายักาเรากินไข่ต้ม๋มพญายังบอดหฮมาขาให้มาตอนแรกผันบรดไกลับมาเนี้ก็กลับมือเอีนนะคะรอเมืองหมอก่อนเราจะได้กลับบ้องเี้เพราะว่าเพิ่งพาได้มือเดียวน,น,นะคะใครพระคเวีย re. me twice a day, okay, hey. ทางเขาก็พาคือกันแต้ว่าเขาบนยางเขาบอเขาบกข,ขยับตัวเขามีน,น้อยจะเล้จีบหลายพ่อหมอเขาขยับตัวแล้วบกขยับแล้วบอนอนเพลียงเลยมาขึ้นนอนทานหยวเหมือนก็เจ็บิช่ไหเขะว่าเ้นมันตึง ตอนเที่ยงไม่แน่อย่าสั่งเป็น สปาเกตตีสดเนื้อนะคะอาหารตอนแรกสั่งเป็นปลา,าแล้วเขาจะมีเมนูห้เห้องต่งเรื่อนะคะเจละมือร์เจละมอละมออาหารนี่อย่างไน ในทุกอย่างก็เวีนชีดเอา้เอาห้ ยกเกิดต่อที่จะหายท้องมันระบายเขาจะได้ประท้องอืดตามมาแซมบ์บอาแซบกินไปห้ยไมมีอยู่ท้องก่อนให้มันไม่แห้งจะคลองนะคะ พอดีอาหารขาบแหนงใจไม่น้อยอดตั้งแต่สี่ทุ่มวันอาทิตย์ตอนนี้สองโมงองมนานังคานนะคะเพิ่งได้กินเขาสี่ทุ่มของวันอาทิตย์สองโมงมานังคาเนเพิ่งได้กิน มาฟังเมด่อให้เหมือ่อโยกเกิร์ตหมดน,นะคะตามด้วยน้ำสม้ม mm hmm. แสบกระซ่าก็ต้องกินนะคะ mm hmm. เพื่อร่างกายม,มีกระดาษเทปมือ mm hmm. แล้วก็ไปกันกระ,กระน่ํา จ้ากาแฟพี่น้องก็จะกินลาซานะคะกาแฟาก็กินให้พี่น้องเบื่อมากไม่น้องกินได้คนกันจะแข็งแรงแล้วนะจ๊ะลืมไป,ไปะะตั้งตัวกะะันเจ้าก็ใส่รักนะจุ๊บไม่ต้องมีหัวนะคะรักนะจ๊ะ